สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีชวนเพื่อนๆมาดูแปลงผักที่ปลูกไว้บนกระบะค่ะ ต้นนี้เป็นต้นกล้าสลัดค่ะ ทำการเพาะเอาไว้แล้วก็เหลือจากหอยทากไม่กี่ต้น เพราะว่าผักน่าจะกินอร่อยนะคะ หอยทากกินหมดเลยค่ะ ในกระถางนี้ก็เป็นต้นกล้าสลัดค่ะ บีได้ขยายขึ้นมาไว้ เหลือไม่กี่ต้นค่ะ หอยทากกินหมดเลย ต้นนี้เป็นต้นคะน้าค่ะ ต้นคะน้าค่ะ ขยายขึ้นมาจากแปลง ต้นกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งชุดนี้ทยอยเก็บไปทำกับข้าวได้แล้ว ที่ตรงนี้บีต้องยกพื้นให้ขึ้นสูงนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับไก่ค่ะ อันตรายมากๆเลยค่ะ ยกขึ้นสูงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ต้นกระถินค่ะ แล้วก็แตกยอดแล้วด้วย ประโยชน์สองอย่างเลยนะคะ การที่เอาต้นกระถินมาทำเป็นแปลงผัก พอเขาแตกยอดเราก็สามารถเอายอดของเขามาทำกับข้าวได้ ผักกาดขาวค่ะ เก็บไปทำกับข้าวได้แล้ว ต้นกล้าคะน้าค่ะ ของบีทุกอย่างนะคะ ไม่มีสูตรนะคะ การปลูกผัก กวางตุ้งต้นนี้สวยมากเลยค่ะ ในขณะที่บีถ่ายภาพอยู่ถ่ายวิดีโอตอนนี้บีก็ต้องขยิงนะคะ เพราะว่ายกพื้นขึ้นสูงมากเลยค่ะ บีต้องขยิงถ่ายวิดีโอค่ะ ภาพอาจจะสั่นไปสั่นมา บีต้องขอโทษนะนะคะ คะน้าต้นนี้ใบของเขาเขียวสวยสดงดงามมากเลยค่ะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ ต้นพริกต้นนี้เขาก็ออกผลให้เราได้เก็บกินได้เรื่อยๆเลยค่ะ คือพืชผักทุกชนิด บีแทบจะไม่ต้องซื้อเลยนะคะ มาดูต้นมะละกอต้นนี้ค่ะ ที่ได้ทำการตัดรากแก้วก่อนปลูก เพื่อที่จะได้ลำต้นของเขาเตี้ย ตอนนี้เขาก็ออกดอกแล้วนะคะ แต่ส่วนมากของเขาจะเป็นดอกตัวผู้ค่ะ ดอกตัวผู้ของเขาค่ะ ดอกตัวผู้ของเขาก็มีสรรพคุณทางยานะคะ จะมี ผลมาหนึ่งลูกค่ะ ติดมาหนึ่งลูกค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะร่วงไหม เป็นการปลูกที่ตัดรากแก้วก่อนปลูกนี้ถือว่าได้ผลนะคะ เขาก็ติดลูกให้เราหนึ่งลูกค่ะ แล้วก็ต้นเตี้ยด้วย ในล้อรถนี้บีได้โรยเมล็ดแครอทกับเมล็ด คะน้าเอาไว้ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เขาก็กำลังทยอยโตเรื่อยๆนะคะ มาดูต้นมะระขี้นกค่ะ กำลังทยอยออกลูกแล้วค่ะ แต่ว่าลูกนี้แมลงวันทองได้จองเอาไว้เลยนะคะ ขอได้ปักป้ายจองเอาไว้แล้วค่ะ ยอดของเขาก็เก็บไปกินกับน้ำพริกกะปิได้ค่ะ กำลังแตกยอดสวยเลย ทยอยออกลูกเรื่อยๆเลยค่ะ มะระขี้นกจะมีรสชาติขม แมลงวันทองก็ไม่เว้นนะคะ ลูกเล็กๆกำลังทยอยออกเพียบเลยค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งลูก อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ปลูกพอได้กินผักปลอดสาร อันนี้ก็ดอกที่ร่วงเป็นดอกตัวผู้ค่ะ ต้นนี้เป็นต้นมะเขือที่ปลูกไว้แบบกลับหัวนะคะ เขาก็ออกดอกแล้วค่ะ กำลังจะออกลูก ตอนนี้ต้นของเขาก็ประมาณนี้ค่ะ ต้นสาระแหน่ค่ะ แตกยอดแตกกิ่งสวยมากเลยค่ะ บีไม่ค่อยได้เก็บไปทำกับข้าว ต้นนี้เป็นต้นกล้าหอมแย้ค่ะ ต้นหอมแย้นี้กินกับกินคู่กับขนมจีนอร่อยมากเลยนะคะ และนี่ก็เป็นบนฟุตบาทบ้านค่ะ มีได้โรยเมล็ดคะน้าเอาไว้ เขาก็กำลังทยอยขึ้นเลยนะคะ บีได้ทำการโรยเอาไว้ค่ะ โรยเอาไว้ขุดๆถมๆไม่มีสูตรตายตัวอะไรมากมายค่ะ ต้นนี้เป็นต้นกล้าปูเล่ค่ะ ต้นกล้าปูเล่นี้เป็นอะไรที่ปลูกยากโตช้ามากเลย ก็ประมาณนี้นะคะ ต้นนี้ยอดก็ไม่เหลือค่ะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรกินเข้าไปแล้ว และนี่ก็คือภาพโดยรวมที่ปลูกไว้บนกระบะนะคะ สูงมากๆเลยค่ะ ต้องขยิงถ่าย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้บีฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ บีจะทำตาบีจะทำการ